สวัสดีชาวมิถุนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ห้า มีนาคมนะคะ คุณได้ราชินีถือถ้วยกลับหัวเขาได้ แปด ดาบนะ วันนี้นะคะต้องระวังเรื่องของอารมณ์นะคะ เราอาจจะเซนซิทีฟหรือว่าขี้น้อยใจง่ายนะคะ แล้วก็อาจจะหงุดหงิดใส่แฟนได้ง่าย มีอะไรก็ต้องใจเย็นๆใส่กันนะ แฟนคุณได้ แปด ดาบนะคะ ไพ่ไม่ค่อยดี มีปัญหาเข้ามารอบตัวเขาเลย แล้วก็ยังแก้ไขไม่ได้ด้วย ถ้าเป็นปัญหาเกี่ยวกับความรักอะนะคะ วันนี้ยังไม่ใช่วันที่ดีที่จะเคลียร์ใจกันนะ มีไพ่ Let Go Control Issue นะคะ จักรวาลแนะนำว่าถ้าอยากให้ชีวิตรักราบรื่นเนี่ย ต้องไม่พยายามไปควบคุมสถานการณ์หรือว่าควบคุมตัวคนรักมากจนเกินไปนะคะ ต้องปล่อยวาง A year from now อย่างไรก็ตามภายในปีนี้เนี่ย คุณทั้งคู่จะประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของความรักแล้วก็เรื่องอื่นๆของชีวิตด้วย ยังไงก็รับพลังงานบวกส่วนนี้ไว้ก่อนนะสำหรับคนโสดสนิทนะคะ พลังงานยังไม่ดีนะคะ ยังไม่แนะนำให้มองหาความรักนะคะ